เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้นอยากจะเจอเนื้อคู่จะตามไปเจอเนื้อตุนคงเขา
อ่ะแล้วเราทำไม่เป็นด้วยนะ
เธอได้ลือไป เธอทำมาเลิกใส่ใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใครแต่รู้ตัวเธอไปต้องตำไหนเธอเธอคนใครอยากจะมีใครไว้ที่เกี่ยวต้องขอได้แต่เจ็บคราต้องใจอยากจะปีนตมต้องไม่เขาจะเป็นอะไรนะคะ ที่ว่ารักคุณเราแต่ยังไงคนคนนั้นเนาะไอ้บดาแต่ไหนต้องขับ
ช่วยด้วย
กินน้ำก็ตกก็ขึ้นมาเป็นไม่เลยจะวางมาปองอะไรไม่ตกคุณละขนาดอะไรอะไร ส่งเขาแต่ว่าเขาได้สู้โต
แต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้า
ว่าจะเป็นไอ้ก็เสยว่าเขา
ตามไปฮอดเขาบ่ว่า
ว่าสิ
สิไปหา
คนที่จำก็คือเขาต้องไม่คอยปัวคุณ
ไปหัว
หา ลามมาดื้อพอแล้ว
ลามาเด้อ
ลากมาเด้อ
ให้ไปทำใจ
ไปช้ำไป
ไป
จะมาจูนหัวใจ
ทำไปเจ็บไป
หัวใจเส
เจ็บเลย
เว มาหลอกให้ฮัก
หลอกให้แล้วให้เราคนดูเท
แล้วนั่นก็โดนเท
หัวใจ
หัวใจสิเพก็ว่าฉันว่าคุ้มครอง แต่หัวใจเจ็บจังใดก็บ่เคยสมหวัง
แต่ไหนก็ไม่เคยสู้
บ่เคยคุ้มครองหัวใจมันสิพัง
ใจมันสิ พังมี
บ่มีไผ
ใคร
ก็บอกเป็นหยัง
เป็นยัง จ
จบเจือ
ร้อง
วันวาเลนไทน์ โทรศัพท์
ทำไมมันจะเป็นตกตกเขา
ฉันไม่เคยคิดขวาง ฉันแค่เข้าใจว่ากุหลาบสวยงามพอเวลาผ่านไปทรนานคลีบหนาม
เออ เออ ขอบคุณค่ะพี่เลิฟดิสทีนี่
ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
เขาแต่ว่าเขา
แต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคิดฮอดแต่อายก็เสิร์ชไปฮอดเขามาว่าสิไปหาไผ
คนที่ฉันก็คือเขา
ที่ช้ำก็คือเขา
ต้องไม่เคยปลูกเตือนต่อหา
ไม่เคยปวดหัวปืน
ตามมาเด้อพอแล้ว
พอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสียเว
ไป แต่แล้ว ต้อง
มาหลอกให้หัก
น้องก็โดน
แล้วน้องก็โดนเท
หัวใจ
ใจ
จะแพ้
สิเพก็เมื่อฉันว่าคุ้มครอง
ลามานี่มัน
โลกนี้ เอาน้ำมา
เออ
หัวใจเจ็บจังใดก็บ่เคยสมหวัง
เจ็บปานใดก็บอกเคยสมหวั งแต่หัวใจที่พังหัวใจมันสิพัง
บ่มีไผ
จบจือ
ฮักก็บอกเป็นหยัง
จบจือ กูนี่แหละจะจบช่วยกูด้วยช่วยด้วย
Help me please help me please
ช่วยด้ว
My ear
ตอนนี้ เงาเงา
almost die now.
มันเต็มหัวใจ
เจ็บจังได้ก็เคยสมหวัง
จังใดก็บ่เคยสม เอาแต่คอยพอคุยใจมันสิมา
หัวใจมันสิมัน
บ่มีไผฮักก็บ่
บ่มีใครฮัก ก็
ก็
เป็น
เป็นหวังจบจริง
จบ
พี่พี่ พี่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 
เก่งมากค่ะเก่งมาก
เจมินเจมินน้องกวางน้องว่าน
ยา
ค่ะ
B1 make song for you ลำอวยยศเจมิน
อุ้ย จริงเหรอ
จริงสิ
จริงเห
B1 จะ
โอเคโอเคโอ
รอ
ซองแล้ว
เค
B1 จะซิงแล้วนะ
โอเคค่ะ
ไม่ดู
โอเค ได้เลย
แยกเสียงอยู่ค่ะ
B1 make เองเลยนะ
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณเจกามิน ขอบคุณเดจีสุขีอัตานังรักพี่จังสลังเฮโย
โอ้ 사랑해
ถึงเจมินสิกินเขาวคำใหญ่คำโตคอยก็มักเจ้าคือเก่า
ปาดก้อนปาดก้อนอย่าลืมปาดเด้อ
สิพาไปตีลังกาแปดเก้าตลบคอยก็มักเจ้าคือเก่า สิพาไปกินข้าวตีสามตีสี่คอยก็มักเจ้าคือเก่า
เจ้า อ่า
แต่คอยก็มักอ้ายเจ้าเจพาวเวอร์คือกันเด้อคุณพี่ <laughs> คอยจะอยู่แบบนี้เป็น FC ที่ดีแถม FC ประดาแดกให้เจ้าเป็นบางมือเด้อคุณพี่ รักพี่จังสลังเฮโย
อ่า อ่า
The end <laughs> จบแล้วค่ะ
ว้าว โอ้
โอ
เก่
้
Yes
งมากค่ะเก่งมากค่ะ
เก่งมาก
ว้าว
จุดประสงค์หลักคือรักพี่เขา
ว้าว เก่งมากเก่งมากค่ะ3 booster ค่ะ3 booster ค่ะว้าวโอ้โอ้โอ้3 booster ค่ะเท่าค่ะ
เสียใจด้วยนะจ๊ะน้องพี่สะใภ้ทั้ง
เท่าค่ะเด
เอาว่างกวางเหรอ
หลาย
ส่งไปแล้วส่งมาแล้วเย้เย้
เท่าค่ะเดจิกามิน
เย้12ไปแล้ว
ค่ะ3 booster ค่ะว้าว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 ทุกคนจะเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ
น้องพี่สะใภ้ทั้งหลายทำใจนะจ๊ะ
<laughs>